wala tabuya da witayuta ke kela sesge hasu yote ke do you can do always lo walage mopa da bua se de paku ga de no tawonya ibusi bluk sayuat blog do le kasayua pa mu de bwala bwa mu kla dab done batase ko to le age le baka malotoku kasayua ke luga tha le baka hige balotoku pa sala kasayua ke luga tha ni lo no tawonya i bwa la boko bke no kasayua tabate te de pha i ကွာတော့ခီလာဝဲဒါဒိုမနီလောနော်မိရခ္ဆာယွာဟီလောဘွာတော့ဆာယွာတဲ့တက္တောနေဘွာလောဘဝဲဒါတေရဖတ်ရပကွာကွာဘာရီခ္ဆာယွာတာပတ်တေကွတော့ပစိပလူခ္ဆာယွာဒိုမနီလောနော်တော်တက္လောလောပကလဲလောတာဟီဟီဘာငစယက်လึกသာဘာနေပကခိဘာထုဖါစောနော်ရပဲတော့တာတကူတစာကရီယခ္ဆာပါခ္ဆာယွာတာဘလုံးခေါ်ရဲ

เปิดดอกม้โรสกุนกฤกษะดอกกุหลาบโรสกุลสตัลปกษัยวากฤกษะนี่หรอหมอกษียวก็ดอกบัวแต่ให้ยี่ห้อโรสกุปจจัปกตินี้ปฏิทิกิตาบาร์เลอร์เลวเรือเขลุกเสกไสวันมาเสนอช่วยปวัตลบว่าแลกุฏารดว่าประชาชนบระด้อมูปดอลาบตาสมุปดอลาบตาโลบัสเดชพาร์กษัยวาสุขรอกปรชาชนประดับภาษเกีกินาปกุฏนาความร่มความใสสุขุหรอกไสวาตาบุลมกราอามี ကဆယဝကလုထလပကေကီဘါလောဖကိုစနထဝဒဖေမသေဆဒိုခူအစပုတ္သစီလွေမဖေဆဒိုခူစပုတ္သစီလွေတေဝဒမဇာဒီနေတော့ပယောတာလခေဝဝါတာဂေအဂေဒီေခေဝနေကပယောတာလအဝါတာဝေလောမှုသနီအတာအတာနေအာလီလအဝလီ နော့ကစားရွာကလူထားတဲ့တောင်းရေးတဲ့ဘာပေါ်လို့ပစုတပယောတလကေမစ်အဝတ်ငယ်နော့မမနူလေနော့လတနီတော်တနီလအတပူလပစုပတာမှုပနေနော့တပယောဘပဝဇက်ဖာအာလီနော့ဒနာပတ်တော်လဝဲကူငါတယ်လကေမိုပါမေငယ်တော့ပပတာပတာမဆิลปာအပူမေငယ်နေပက บอุรตาสกุสาวอุรตาบายุบบัวสิพาเนาะเรสรดางโมบาธสดผาบายุบบได้ลโพเิดผาเลตัมพิโลมาดอปูดอโพเิดผาเลอตาพิตามาปูเนาะเลสกตอรแค่อีไม่ว่าด้โควิดดอตาชาิอีดอมาติตาเสกเะตาอมูอามีอามิอ ดอกคนนี้ดูสกุสาวกว่าอามีอามีเสีกว่านร้อเนาะมาสาคไยากลึกท่าแต่บางว่าแล้วบมซื้อตบักกูวบาวัดกคมีเสียกว่านี่โอเด็ตาลบกบัากูบ้าวัดนเนาะคนนี้เลิดนีดอกตินีอวนี่ประกอาลอกตะกูตวสินิย์ล้กไซยวสืบุลกยากระสุกเลเรกเลนี่ว่าตสินิันย์ในร้อเนาะคนนี้เนาะเออเออเออดอให้บารอสกุปจารเลอตะวันีายีตาเกไม่เวด้ ปะกระมานะสกอปตะกูตาวะเลออุลปตะมูปูเสรีเล่เนาะโอะดัสบอเน่เนาะตะบอตะบะปะวะลอปะกระบาดที่กะไสยวะอะตัลูออลูออปวะเลอปตะมูลัตะนิราตะเนียตอปูเนาะปะกระบาดที่กะไสยวะอะตัลูออลูออปวะเลอปตะมูอะปู จะนีบ้านจะนีเนี่้อเนาะแล้วมึงจะซาจะนิยาอีเบอเวดาแล้วไปเมฆใสว่าผมบวกพาเซติพ้าขนาดว่าแต่ล้กไใส่ว่าอิทธิ์ว็แทร์ก็ใส่วาคือก็ยาป่วยดอกใส่ว่าอะรคือตาดอกปวยแพ้เปเลาตาทุบล้านี่ยวาเปิร์เชอเวดาประต้ามูลดูดเพลเนี่ย ဒေပူဒူပြေ့ဘွာတော့အာတတ်တဆာဆက်ဖတ်တော့ဒူပြေ့နူဘွာတော့တက်လောက်ပဲလောတော်စစ်တဖတ်တော့ဆိုင်ဝါရှိုဂီပတောင်းမူထောဘူရထောဘွနီလောနော်အာဒပူဝဲစစ်တဖတ်နကျက်စော်ရဆစ်ကိုဟာညိုင်နော့ဆဒိုင်ဝါဂျစ်နားပွားတက်လောက်ဆိုင်ဝါရှိုဂီရထောဘူရထောဘွနီလောနော်ဒဘေမေကွာဖဲမတ်ဆဲဆဒုခືအစောဖိုတီစီခူနေတေဘပွာလော กว่าทุกผลลีผลลิตาผาพอนี่ตะกี้อะไรดีอีตะพีตาบาตะกูบาตาบาตะกาพูตาละโซปูพอปูบาดอซืปาอุวลิมุขคนนี้ลูออรลูออออลอสอเวดได้อีสื้อเงนี่ออดูดได้ตาตะกี้ตะเม่บาเนาะไม่มีควาลิซอสสิทเดบ้างกว่าเลิศทุกผลลีผลเสดพาเลตาผาพอนี่เนาะเอาไว้สิแตมาออตาออตาอบาเนาะเอาไว้สิ จมาปาตลอสโพอพอปูบ้านเนาะาษานากเล้ตนี้อตนีเนก็ใว่าลืออลูออเวเฟกมืนินเดดอกเอวเสมูบาเดอเเสปูเพลบาเดคนนนาะวด้แล้วเมกใสว่าผมบูควาเสียายปลืบปวดนเดโทเสิสิดเลเนาะลใสว่ากอีเถกว่าเถวแล้ก็ใว่ากสเปตามูแล้วก็ใส่ว่าลืออลูออกว่าน pa pa le pou pe donné des to bosses <im> fani lo no ahou ni éder si kwase ko ah rabouwe si pa no keke é ni ni kigoto kisita noralo tawali no me patikasa yu atalu olu olu opwa letni do teni atopou si kwah no kesaywa éder le patik kesaywa atalu olu olu opwa kesaywa atai tokwa tropa le petao moua pou ni lo no kesaywa éder le berke sukosaw ตาสิ้อะ้เลิกตะเกทอดตะเกีทอดดิบ้านเนี่ยปซื้อตะก้วปซื้อตะซุกก้สาวดโชบาเนาะเรากดีพูด่าเนาะเฉียวเสีเอวเสนตะุกกาสาวตาบ้านเนาะเอวเส้นสียงานว่าจะเอมือป้าสิ้อผ้ากระแตกระตอตาเลเวสีว่ากระเล่ชอวมือป้าเสื้ากรแตกระตอนเี่ยเวสีตาอตาออเลรบบวยหคนเนี่ยเวสีตะซุกกสาวตาบ้านเนาะดิเนี่ยสุวนรบบวยเสผ้ากระซวให้เรบัว တကူပါကူဇေကဆာယွာဟေလာပွာတပိတမလာပကမာအဒိုပကမာရပ်လူးအော့ပတ်သတ်စမှုအာဝမ်နီလောနော်ကိုနီပတ်သုတဆုကောဆာဝတလာတကေထော်ဒီဘာနီအာဝါနီပတ်သုတဆုကောဆာဝရည်နော်မယ်ခော်ရပ်အာလလကဆာယွာအဆူပူလလပွနီလောနော်ပွာဣစရလာဖိုးအာဘာဟာဝီဝါလောပွာမုကနာ၉အနီလူဝီချီမာအာဝါစီဘာတာ ลุอลุอเวซแล้วก็ไสว่าลุอลุอเวซแล้วกมานาเนาะดอลอเซแล้นาตสูก็ตัสิปาลอก็ขณห้าปูนเนี่เนาะปิดเที่ล้ก็มานาเฮลอเตลบ้าเนาะมม่ไม่ต้อกระใว่าชเยเวซี่ตาิตามมาดอกเวซีอดอตาผี่ออมาออตสูอ้อพลาอ้อสิาทดอกกรัว่าโเกเกเวซี่ตาผิอ้อมาอ้อนีล้อเนาะดิเนี่ยตัากระสว่าเสกอเว ก็ใส่ว่าอีัวก็วประต้ามูดอกใส่ว่าเรว่าตาปอต้าล็อกใส่ว่าเว่าตค้กู้เซล้วกพี่ออมมาอดอกใส่ว่าก็ชดีเซก็ปตาพี่อ้อมมาอดเซ็นผ่นนลอนะคุณนยมซื้อแตสุกวาวอดงี้เนาะดตะคาก็ดนเนาะแต่วีเอลียนก็แสดาเวบมาโอล่ปวารากลาเทตการอแล้วตาปิตาเผอพอคนล้วตาส่อสะเอือพอคนนี่เนาะก็ใส่ว่าเซลกอนเนาสวากาศเลอท สออากาศแลอเวกันแลชอนี้ออตาออนในรอเนาะคนนี่เนาะปกุ้เพลกมาตั้มลบว่าผมว่าเมื่อผมว่าคื่องเนาะก็ใส่ว่ารูออรูอ่อนปทบุรอทบนร้อเนาะดอกตะการดีบ่าว่าอาการแยกกะโทเลปวกใส่สุครีคีและดูกน้าก็สครีอตตาสิเดลและดกน้ากสครีอตตาสตาสอสิทธิเนาะกัครีนอกกาดาเวแต่เปลเมเวซ อกวีบาเนาะดอไซวีหลอโดบาเนาะไซว่าลือออลือออเวสิเนาะญฉิเปดกุเยลอเนลอเนาะดิเนี่ยสบบ่เวดัสอิทะเนาะบูซึดสุกกอซากอเกนอเมดคออปกออลอบตามูลกสายวาสุคุณลอเนาะเฟตึเปตรอสะโดเยอชพนวีเทวาปัวลอตะเปตรสะริยะสะพนวีเทวาปัวลอ แกยสซตาบายอบ้าบอเนปปทอเลอเวดาอลเคลตกี้อเกดีออัโอสือรอเนาะไปตบายบาบัวเซพักแค่ละแค่นี้ปกปาทเลเอ่อปกไซยาออดอกไซยาเมลักไซยาตัออะโอปนี่รอดอกไซยากมาเสปว่าทับุรทบุนี่รอเนาะดอกชีนี้เนาะปกบานาเลอกไซยาอตา ᱛᱟᱢᱟ ᱛᱟᱥ ᱫᱮ ᱯᱟᱞᱟ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱢᱚ ᱯᱩᱱᱤ ᱞᱚ ᱱᱚ ᱟᱠᱩᱱᱤ ᱯᱮ ᱟᱥᱢᱟᱛᱮᱭᱟ ᱥᱟᱫᱚᱠᱩ ᱟᱥᱟᱯᱚᱠᱤᱥᱤᱱᱩᱤᱱᱮ ᱛᱮᱵᱟ ᱵᱚᱞᱚ ᱢᱮ ᱢᱮᱢᱛᱟᱞᱚ ᱫᱩᱠᱞᱟᱞᱚ ᱟᱵᱟᱭᱚᱛᱟ ᱟᱠᱷᱩᱚ ᱫᱚ ᱛᱷᱩ ᱛᱷᱚ ᱟᱭᱩ ᱛᱮᱯᱞᱟᱣ ᱩ ᱥᱤᱛᱨᱟᱞᱮ ᱱᱚ ปาาบบเปิตาบยบ้าบวชเส็พานีเนาะธรรมาทอรอบะปอยู่บ้าเนาะมามามือเสกอกะปสุปสาบาเราะดมาเมื่อ,าาอป,อรปร ω, ุุนหนุเสร็จพากีริทอบาเรามาเมื่อเเปก็บประวัิเสด็จพอีกชูทอบาเนาะเาเต้าชูเคลเสกเก่ีทอบาเนาะภาษาทุคนเนีเวก็มาจ้าลอบกีบบาดอกก็มาจ้าลอบเสกเกาะโอยู่เสกกนี่ล้อเนาะควนี่ยไเวด้เละเปิดกับบ้าอ๋ดอ ต้านน่นเออกไซยวเสไซยากัมมาต้ากิลเตอ์แล้วได้แต่เอามอปุ่นนี่ยรอเนาะอนว่าเลิกวันเลิกกับพีสกูมาสกูต้านนี้ผก็บว่าอุต้านนนี่อ่อนหล่อจะเลิกออคตอรนี่รอเนาะดอพซเอ่ออดูเนาะกอซอปะซอปะซ็อซลูเนาะนกจาดาวเพเอ่อกอร์แดเดาค่เนาะเอาเวตโอคอเอ่อซอซามูเอลบ้านนะเลือเอาเวกัลือ ลือ้กอนอเวลือด้ลอนกซษดาเวอนกซาดาเวอเวนาลอลกกีบาเวไม่อุขามนเอเวไม่อุขอกซายวนอเวกะกะูเกลอตาดือควนอเวนหอลออักียบาดาเวลือทอตาลือน็กซาด้เวเนาะอคนอเวปับทารออัตาตัานีอกซรยยตาผิตามาล้ปูบาเนาะควนอ้เว้นา ปกกรามาลุลอภาตเลอปกนนะนีในปกสระไซวยและปกไซวยากีทอกทอกว่าปกเบาเราตัดดวกันนะกระไซวากือือเนาะปซื้อตมาแล้วกะไวาเมียาเมียยาเนาะดอกกบะบปกบบาปซื้อตมาแล้กสะไวตาตาบ้าอตาบ้าสารเกเนาะกะวยาดอกบ้าสาเนาะเมตมาดิกไวาตาบาสาานเนาะมืตนีเนี่ยไม่ดา มุ้นี้เรอลอปลีเนาะก็ใส่าตะโดกันนปกลื่นหรือาเนาะใส่า่อต่โชีว่าาเนาะคนนเคเลปไได้เราเวเส้นพาปกินนาก็ะส่วยาเล้วกใส่ากลมาตาเกลอกเตแล้วปะเตามัวปูนี่ลอเนาะปลตาหมูไเม บปอร์เมอุดอต้านาเนกสายานีเนาะเปิดกับซาทอว์ดาอะเพลนี่ล้อเนาะดัเซอร์บอรดบอรนี่เนาะมีวไหมนะาคือโซยัวบอมือดออตาตอต้าโรนี่ล้อเนาะต้าคือโซยัวบอมือดออตาตอต้าโรนี่ล้อเนาะบัมนึ่งเลนเนาะปับบัสคือโซกือไซยัวบอมือเนาะเมย์เลสคือไซบอมือที่ถ้าอีไม่ได้สซยัวตาดอัตเลอปัทชีชีโกล ตาบ้าตีเสืผ้าอีเนาะไม่ได้ก็ใส่ว่าตาแค่เหลือแข่ซอเนาะอคนนี้ปเมต้โลแล้วบก็คือโชคก็ใส่ว่าบมือแล้วตาก้ไม่ได้ผู้เนาะหนัดวางตะเหลือก็ใส่ว่าแคลอกว่าตาเหลือปโลบ้าเสื้อผ้าในร้อเนาะดอบ้ามือแล้วบอบ้าคือโชคตาต่อตาโลเลเนาะแพอสิทอปเตรซดุยสับปะรดชีกีเต่วดา a gedi a gedi ne da na ko soge pwa to <m> alo ywa ta ta ban sa ku <uch> watri odi ko to tebi aso ni <m> lo no ka sai yuwa ko soge pwa to pwa lo no do phe stop tra is a siluet so por she yes ko teba pwa lo aso por she yes teba pwa lo you are a me u lo pwa to pwa lo do ana အနာအူလာအခိကညာတာအဝါလောနော်ကဆိုင်ရကဒိုကနာစစ်ကောပွားတော်ပတ်လို့အကလူးလောနော်ပပေတခုဆိုတာတော်တာလောပါတော့ပပေတမတာတော်တာလောဘနဲ့ကဆိုင်ရတရှုခဲ့ပါပါနော်တော့မင်းတော်နေကဆိုင်ရအမေကလေစဒကေပွားနေလောနော်တော့ဖဲတပိတရဆဒွတ်သေစဘိုတရှိခီတေပါပွာလော ก็ยดีอยว่แม่โอเลอปวตตปวัลโลดออนาอลอปวลลีกียตาวอลอดอย่อเมทอดาปวัปวมาตาเอนี่ลอนอปวลเมาตาเอสิพันี้ก็ใช่ว่าตะกว่าไวบ้านอคนี่วด บ่มีดอกกะไซยว่าผมพวกผาแล้วบ่กะบ้าเอ่อแล้วบ่กะบ้าคุโชตอตอตาโลดิเปกษานอกสะดาเว่มีบ่ตอว่าโลตุนี่เนาะโหกะบ้าคุโชบ่กะไซยวบ่มีนีลอดอกบกะบ้าคุโชเสกะตตอตาโลนลอเนาะมคุโชกะยวบมดอตตอตาโลาดอกกะยวกะโชเกปะตามดอกะยวกะขอตรสนปะตามลตกอาเอ กอตามาโกมาวสิรพัคเ่ลวกสอนลน้อเนาะคูนี้ใส่ยาสก็กระดูกันาสพก็ตาขีเสพพาในล้อเนาะคูนี้ไอ้อเฮบาเลอวดดาพพาแลุ้รตาสุกโสาวแล้วตันี้เราตันีตอบุนนีนัสุตอกสุโกาววเลตมีมิดคอรกดูอัลาตสุกโสวาเพพาเลกสายาสปูเราบกะบ้าหนาเลกส่ยาลูออลูออวาแลตนี้เรตนีตอปุนเราบกะบาน่าเสกอกสายาอตมา ဒီဖြာလဘတာမူပုန်မေးတာခေလောက်တာလဘဝတ်အပကဘခုဆိုဆေးကကဆိုင်ယွာပေါ်မื้อနိလောเนาะဟိုနိမော်ကဆိုင်ယွာကဆုတ်ခေပေါ်ဒါကိုတောင်းရတဲ့ဒေါက်တာကဆိုင်ယွာကခုခေရပေါ်ဒါစစ်ဖြာကုန်ငတ်တဲ့ဒီကြေเนาะရွှေရှေခေကဲပုခေမထူဖာเนาะ มัวเราทุลายู่ธ์ไดอกปักส่ยาสับลมคุดกาสิบลูกนั่ดูมัหล่อเล็กส่ยาเอฟวัดอกส่ยาเฮปวัตัสเซกโต้ควายเลบมาโลสิกอนกลืฏิ์ทะเลาะดอกกฤษฏิ์ทะลาะซอทาวเวล่แต่ตวัญญาอีกเลาสิกอตาคิตาบานเลบเวดาต้าพ่อโพสิทธิ์พาวัดดอกเลยยินนักษาดายาววัดดอกเวดากุนงาแดนเองผมโอกาตะกวตะเคตะกวดตะวันเลบสากีปูนีหมอกใส่ยาทุทอนนกิปัวดอกเบเกิดอัลลอฮ์ตะกวตะเคี้ยสิพัเลือกใส่ยาสืบุรอกส่ยากตัสมาสิกวัดกุนงาแดนเองมีดาตะก kena dapat doa lepas satu mukul pelak saya susu pun apa kena pukul Amin.